เสาร์อาทิตย์พาไปดูข่าวกีฬากันหน่อยคุณผู้ชมครับกีฬาแบดมินตันเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยมาอย่างต่อเนื่องมากๆนะครับและล่าสุดครับนักแบดมินตันไทย 3 ประเภทครับผ่านเข้ารอบชิงชนะเลิศรายการเก่าแก่อย่าง Thailand Open แข่งขันในวันนี้นะครับในขณะที่ช่อง 3 เองก็จัดกิจกรรมอบรมทักษะกีฬาแบดมินตันตามนโยบายของรัฐบาลให้เป็นกีฬาหนึ่งในพลังสร้างสรรค์อย่างซอฟต์พาวเวอร์ด้วยนะครับติดตามเรื่องนี้จากคุณณัฐวัฒน์ อิงควิธานครับ
กีฬาแบดมินตันเป็นกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยในเวทีนานาชาติมาตลอดนะครับ แล้วก็ถือว่าเป็นกีฬาที่ใกล้ตัวคนไทยมากด้วย ช่อง 3 จากกิจกรรม BEC Gets Active Badminton Camp นำอดีตนักแบดมินตันทีมชาติไทยมาสอนทักษะกีฬาชนิดนี้ให้กับนักแสดงของช่อง 3 รวมถึงบุคลากรขององค์กรด้วย ขณะเดียวกันก็จะร่วมกันประชาสัมพันธ์กีฬาแบดมินตันเพื่อสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยครับ
สัปดาห์นี้ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพแบดมินตันรายการใหญ่ Toyota Thailand Open ชิงถ้วยพระราชทานพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ชิงเงินรางวัลรวมประมาณ 14 ล้าน7แสนบาท แข่งขันกันที่อาคารนิมิบุตร ในประเภทหญิงเดี่ยวรอบรองชนะเลิศ เมสุพนิดาเกตทอง มือ 16 ของโลก เอาชนะหวังซียี่ มืออันดับ 2 ของรายการจากจีน ซึ่งเป็นมือ 8 ของโลก 2-1 เกม เมสุพนิดาผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศเจอกับหานเยี่ยมือ 1 ของรายการจากจีน เมสุพนิดาถือว่าเป็นนักแบดหญิงเดี่ยวของไทยคนที่ 2 ครับ ที่ได้ตั๋วไปโอลิมปิกปีนี้เช่นเดียวกับเมรัชนกอินทนนท์ ส่วนในประเภทคู่ผสมรอบรองชนะเลิศ เดชาพล ภูรานุเคราะห์ และทรัพย์สิรีแต้รัตนชัย เอาชนะคู่หูรุ่นน้องชาวไทยด้วยกัน รุธนภักดิ์อูบทองและเชิญนิชาสุดใจประภารัตน์2 เกมรวด ชิงชนะเลิศกับคู่มือ 5 ของรายการจากจีน คู่ผสมของไทยเดชาพลและทรัพย์สิรีอดีตคู่มือหนึ่งของโลก และอดีตคู่ผสมแชมป์โลก ได้ตั๋วไปแข่งขันโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสก่อนหน้านี้แล้ว ส่วนประเภทที่ 3 ของไทยที่ผ่านเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ Thailand Open ก็คือประเภทหญิงคู่ จงกลพันธ์กิติธรากุลและรวิดาประจงใจ คู่นี้ก็ได้ตั๋วไปโอลิมปิกที่ฝรั่งเศสเช่นเดียวกัน และตามที่รัฐบาลวางนโยบายให้กีฬาเป็นหนึ่งในพลังสร้างสรรค์ซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศ ซึ่งกีฬาแบดมินตันก็เป็นหนึ่งในกีฬายอดนิยมของไทย ปัจจุบันมีนักกีฬาติด 10 อันดับแรกของโลกใน 3 ประเภท และมีทั้งอดีตมือหนึ่งของโลกและอดีตแชมป์โลกทำให้บริษัท BEC World จำกัด และช่อง 3 จัดกิจกรรม BEC Gets Active Badminton Camp ที่สนามแบดมินตันการไฟฟ้านครหลวงคลองเตย โดยมีอดีตนักแบดมินตันทีมชาติไทยมาอบรมทักษะการเล่นแบดมินตันให้กับพนักงานและนักแสดง ซึ่งช่อง 3 ในฐานะสื่อนำเสนอด้านกีฬาอยู่แล้วครับ จึงเลือกทำ CSR รับผิดชอบสังคมและสิ่งแวดล้อมทั้งภายในและภายนอกองค์กร พร้อมทั้งประชาสัมพันธ์กีฬาแบดมินตัน
คือจริงๆตลาดหลักทรัพย์ส่งเสริมให้บริษัทที่จดทะเบียนมีกิจกรรมหลาย ๆ อย่างทั้งด้านสังคมแล้วก็ด้านสิ่งแวดล้อมทั้งหมดเลยหนึ่งในด้านสังคมคือการให้คนมีสุขภาพแข็งแรงก็คือการจัดให้การส่งเสริมกีฬา โดยอาจจะใช้การบริจาคให้กับสมาคมต่าง ๆ ที่เกี่ยวกับการกีฬา หรือจะจัดกิจกรรมด้วย ซึ่งของเราช่อง 3 เองเนี่ยเราทำได้ 2 อย่างเลย 1 เราทำกิจกรรมของพนักงาน โดยรวมพนักงานเพราะแบดแล้วเราเลือกแบดเพราะว่าแบดเป็นสิ่งที่ง่ายที่สุดแล้วพนักงานช่อง 3 เองชอบตีแบดทุกคนที่ทุกคนตีแบดโดยที่ตัวเองไม่รู้หลักการเราก็เลยจัดเหตุการณ์นี้ขึ้นมาจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมา โดยที่เราต้องการให้พนักงานของเราเนี่ยที่เรียนรู้แบดและชอบแบดเนี่ยได้เรียนรู้จากโค้ชทีมชาติจริง ๆ ในขณะเดียวกันเราก็ทำข่าวแล้วเราก็ส่งเสริมพูดเรื่องสิ่งเหล่านี้แหละ ซึ่งมันสิ่งง่ายๆจริงๆเนี่ยการออกกำลังกายจะเป็นแบดหรือเป็นการวิ่งเป็นอะไรก็ได้แค่ ออก get active ทำให้ร่างกายมีสุขภาพแข็งแรงอย่างนี้ก็ทำได้ โครงการนี้เป็นโครงการปีแรก แล้วเราก็สามารถรวบรวมพนักงานจำนวนเยอะเลย ที่มาตีแบดแล้วก็รวมถึงนักแสดงต่างๆ ก็ให้ความร่วมมือ หลายคนก็เป็นนักกีฬาอยู่แล้ว แล้วก็มาร่วมกันครับผม
ที่สำคัญคือนโยบายของสมาคมแบดนะครับ โดยคุณหญิงปัทมาก็ได้มีการแจ้งไว้ว่า ก็พยายามจะส่งเสริมนะครับให้ ทุกคนเลือกกีฬาแบดมินตันนะครับสำหรับการออกกำลังกาย ซึ่งช่อง 3 ก็จะเป็นที่แรกเนาะที่เราได้เริ่มต้นมาในการดูแล สวัสดิการ แล้วก็ความแข็งแรงของพนักงานทุกคนนะครับ มองไปถึงเป้าหมายของทีวีคัพนะครับ ซึ่งพวกเราก็เป็นหนึ่งในสตาฟโค้ช อย่างไม่เป็นทางการนะครับ ก็หวังว่าทีวีครับปีนี้ช่อง 3 ก็น่าจะได้มีตำแหน่งดีๆ เกิดขึ้นนะครับ และขอให้มีกิจกรรมแบบนี้ตลอดตลอดไปครับ
มิ้นท์รณวีเอื้อกุลวราวัฒน์หนึ่งในนางเอกละครดวงใจเทวพรหมมาร่วมกิจกรรม BEC Gets Active Badminton Camp ในอดีตมิ้นท์รณวีเป็นนักกีฬาแบดมินตันระดับกีฬาเยาวชนแห่งชาติ ทุกวันนี้ยามว่างก็หาเวลาเล่นแบดมินตัน ชักชวนพี่น้องนักแสดงมาออกกำลังกาย
ก็เป็นกีฬาที่เล่นตลอดค่ะ ถ้ามีเวลาว่างก็ไปกวนก็มีพี่มินไปด้วย
ครับ รู้สึกว่า มันเป็นกีฬาที่เราได้เล่นกับหลายกลุ่มคนนะครับ หลายวัยมันเลยเป็นอะไรที่เราแบบ สนุกกับการออกกำลังกายด้วยคือเดิมทีผมเป็นนักกีฬาโรงเรียน แต่ว่าเป็นนักกีฬาวอลเลย์ครับ <laughs> ไม่ได้เป็นนักกีฬา แต่ด้วยความที่แบบพอเราแบบว่าโตมาอะไรเงี้ยในการหาสนามวอลเลย์มันก็คือมันค่อนข้างยากเสร็จพอมาเจอกับแบดอย่างเงี้ยมีกวนที่มีเพื่อนๆผมเองเจอน้องมินด้วยตีแบดอะไรเงี้ยเราก็รู้สึกแบบ enjoy แล้วก็สนุกกับการออกกำลังกาย แล้วก็ผมก็พ่วงคุณแม่เข้ามาออกกำลังกายในการตีแบดด้วยเช่นกันครับ
กีฬาที่ตีได้หลายอายุมากเพราะหนูตีตั้งแต่ว่าแบบคนที่แบบอายุเยอะมากๆจนแบบเด็กกว่าหนูมากๆค่ะ แต่ว่าเหมือนพอเข้ามหาลัยก็แบบว่าเริ่มแบบตีน้อยลงเพราะเวลาน้อยลงค่ะ ใช่แต่ว่าก็ยังรู้สึกว่ายังสนุกทุกครั้งที่ได้กลับมาเล่นค่ะ แล้วก็แบบมาฟื้นฟูความสนุกค่ะ ใช่
คิดว่าหลาย ๆ ท่านน่าจะตีเป็นอยู่แล้ว แล้วก็ผมว่ามันเป็นกีฬาที่ cardio ดี ผมชอบที่มัน cardio ดีมาก แล้วก็ save เขาเรียกว่าอะไรอะอุปกรณ์ร่างกายเราให้แบบไม่พังไวครับ
กีฬาแบดก็เป็นกีฬาที่ทุกคนเล่นได้ทุกวัยทุกช่วงวัยแล้วก็เป็นกีฬาที่เหมือน เขาเรียกว่าอะไรเชื่อมความสัมพันธ์ใช่ของแต่ละคนก็ อยากเชิญชวนทุกคนมาเล่นกีฬาแบดกันเยอะๆนะคะ
ในปีนี้นักแบดมินตันไทย 9 คนในประเภทชายเดี่ยว หญิงเดี่ยว หญิงคู่ ชายคู่ และคู่ผสมคว้าสิทธิ์แข่งขันโอลิมปิกครบทั้ง 5 ประเภทครับ เป็นครั้งแรกในรอบ 20 ปี และล่าสุดนักแบดมินตันไทยก็ทะลุเข้ารอบชิงชนะเลิศ Thailand Open รายการเก่าแก่ของไทยอายุ 40 ปี และเป็นรายการสะสมคะแนนมือวางอันดับในกีฬาโอลิมปิก 2024 ซึ่ง Thailand Open จะแข่งขันรอบชิงชนะเลิศในวันนี้ 19 พฤษภาคม ที่อาคารนิมิบุตร
ปีนี้ถือว่าเป็นปีประวัติศาสตร์นะครับนักกีฬาแบดมินตันทีมชาติไทยได้โควต้าไปโอลิมปิกครบทั้ง 5 ประเภทสำหรับกีฬาแบดมินตันเป็นกีฬาที่มักจะเล่นกันในสังคมนะครับสร้างแรงบันดาลใจให้กับเยาวชน ซึ่งช่อง 3 เราก็จะร่วมกันประชาสัมพันธ์กีฬาแบดมินตันกีฬาที่คนไทยมีความสามารถอย่างมากครับเพื่อให้กลายเป็นหนึ่งในซอฟต์พาวเวอร์ของประเทศไทย วุฒิพงษ์แห่งสุภาถ่ายภาพณัฐวัฒน์ อิงควิธานรายงาน